สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ เราจะมา ต่อแอมป์สามสิบบวกสามสิบวัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นสายขวานะครับ ตัวนี้ผมจะทำส่งให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวผมไปต่อก่อนนะครับต่อเสร็จเดี๋ยวจะมาลองให้ดูนะครับ ครับผมแล้วก็ทำการบัดกรีเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาลองเสียงกันนะครับ แล้วก็จะส่งให้ ลูกค้าต่อนะครับ ครับผมแล้วก็ อะแดปเตอร์ที่ใช้นะครับ ผมจะใช้ เก้า โวลต์ แปดร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับ ในการทดลองนะครับ แต่ปกติจะใช้ได้ประมาณ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก โวลต์นะครับ สูงสุดประมาณ สาม แอมป์นะครับ ดูกันครับ ตัวนี้ต่อต่อให้เรียบร้อยนะครับ ต่อครบหมดแล้วนะครับ เสียงออกนะครับทั้งสองข้างนะครับ ข้างละสามสิบวัตต์นะครับ เดี๋ยวลำโพง เดี๋ยวผมจะ ขึ้นรูปให้ทีหลังนะครับ ต่อไปเราจะมาลองเปลี่ยน อะแดปเตอร์ดูนะครับ เป็น สิบสอง โวลต์นะครับ ครับผมและต่อไปเราจะมาลอง เป็น ป้อนไฟจากตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น สิบสอง โวลต์นะครับ แต่ว่าเขียนไว้ว่า สิบสาม โวลต์จุดแปดนะครับ แล้วก็ ห้า แอมป์ ห้า แอมป์นะครับเนี่ย ทดลองให้ก่อนก่อนส่งนะครับ ฟังเสียงกันครับ เดี๋ยวมาดูข้างหลังลำโพงนะครับ ว่า ลำโพงกี่วัตต์นะครับ ลำโพงที่ใช้ทดสอบนะครับ สองตัวนะครับ สเปคเดียวกันนะครับ ตอนนี้ทดลองจากไฟ ตัวนี้นะครับ สิบสองโวลต์นะครับ ห้าแอมป์นะครับ ซิงค์ไม่ร้อนนะครับ ซิงค์ยังไม่ร้อนเลยนะครับเนี่ย ยังไม่มีอาการร้อนเลยครับ ครับขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะครับ สวัสดีครับ